ใช่กระถินถูกต้องแล้ว
โอ้
สวัสดีครับ
ที่เล่นสเก็ตนี่หว่า
พบกับ
เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ทางหลวงชนบทตาก 4049
ช่องลูกกอกครับผมนะครับ ตอนนี้มาดูบรรยากาศไปตากกันนะครับ ตอนนี้กำลังติดไฟแดงอยู่ครับผม ใครเข้ามาแล้วฝากกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับ
ไม่ใช่เลี้ยวซ้ายผ่านตลอดหรอมั้งนะ
เออไปยี่ผ่านตลอดเข้าไปกันนะ
ไปแล้วนะ
อีก 500 เมตร เลี้ยวซ้ายที่ทางแยกแขวงการทางเข้าสู่ถนนหมายเลข 1107
เขื่อนภูมิพลอยากไปเที่ยวอ่ะ ดูท้องฟ้าเลยครับเหมือนท้องฟ้าเหมือนฝนจะตกเลยนะครับ
อุ้ยดูแม่น้ำดิ น้ำอย่างเยอะเลยอะ
โอ้แม่น้ำเยอะมากเลย มือไม้อาจจะสั่นหน่อยนะครับ
อ้าว
เลี้ยวซ้ายที่ทางแยกแขวงการทางเข้าสู่ถนนหมายเลข 1107
เลี้ยวซ้ายรอสัญญาณไฟ
เลี้ยวซ้ายตามรถเก๋ง
เราจะไปไหนกัน ดูกันเรื่อยๆนะครับผม
ตรงอีกแล้วนะจ๊ะ
เดินทางต่อไปบนถนนหมายเลข 1107 อีก 1.5 กิโลเมตร
น้ำขึ้นนะเนี่ยเนาะ
น้ำเต็มเลยอ่ะ เออไม่ผ่า
ดูหาดทรายนะครับ แม่น้ำปิง ดูด้วยกันนะครับ ว่าวันนี้จะไปไหนกันนะครับผม ท้องฟ้าเหมือนฝนจะตกเลยครับมืดครึ้ม ต้นไม้เยอะสวยงามเลยนะครับ
แต่บ้านเขาดูอุดมสมบูรณ์แล้วเห็นไหม ดู ต้นไม้เขียว
อีก600 เมตร จุดหมายของคุณจะอยู่ทางซ้าย
จ้าจ้า
ถ้าเลี้ยวตรงนั้นก็ถึงนานนะ
เออเลี้ยวปุ๊บก็ถึงละ เราไปอ้อม จ้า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  แล้วยัง สวนอาหารบ้านเคียงน้ำคุณกฐินเจอแล้วนี่ไง
จุดหมายของคุณอยู่ทางซ้าย
เต็งเต็งถึงแล้วครับ ตึงดึงดึงดึง
บรรยากาศร่มรื่นนะครับนี่
ดึงดึง ดุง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 
สวย
ไปจอดข้างในเนาะ
ข้างใน ฝั่งนี้ก็จอดได้ฝั่งไหนก็จอดได้ค่ะ
รถส้วงมันยาวจ้า
ยังแต่แรกเข้าได้แล้ว
ฮะ อะไรนะ
ไม่เลย
คิโน่อย่าพูดอย่างนี้ดิ พี่กิ๊กจะโชว์เทพ ยูเทิร์นตรงนี้เนี่ย ไม่ถนัดอะดิกลัวไม่ ตรงแท้
ไปอีกไปอีกอีก อีก อีกอีกอีก
ๆอ๋อจ้าไป
ทาแป้งก่อน
ได้เลยจ้า
ฝากจับหน่อย
ฝากจากไหนครับ
โอ้สวยครับ สวยงาม
ขอทาแป้งได้ไหม
ถึงแล้วนะครับจุดหมายของเรา เดี๋ยวคันนี้ก่อนนะครับใครเข้ามาแล้วฝากกดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับขอบคุณครับ